สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะลงกันไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าให้การช่วยเหลือประชาชน สี่สิบ หลังคาเรือนเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย โดยทำการช่วยขนย้าย ซึ่งรวมไปถึงประชาชนผู้ป่วย ขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นส่งมอบอาหารและน้ำดื่ม ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ทั้งนี้หน่วยก็ยังคงให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ณ บ้านนวลเชือก ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพัฒนา ดำเนินการสนับสนุนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา โดยทำการปรับพื้นที่บริเวณรอบโรงพยาบาล เพื่อเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับสร้างอาคารจอดยานพาหนะ เป็นการอำนวยความสะดวกแก่ญาติผู้ป่วย หรือแขกผู้มาเยือน ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนที่เร็ว และกำลังพลจิตอาสา สำนักงานพัฒนาภาคสาม พร้อมรถยนต์ตรวจการ เข้าดำเนินการเฝ้าระวังและสังเกตการณ์ พร้อมทั้งทำการประเมินสถานการณ์น้ำระดับน้ำลี้ เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน จากเหตุมีฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเราได้มอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อเป็นการสนับสนุนและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น หากไม่มีสถานการณ์ฝนตกเพิ่มเติม ณ พื้นที่บ้านม่วนสามปี ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ